อีกแล้วครับท่านไปจ่ายตลาดเอเชียนมา ให้ดูบิลดิ โอ้โห บิลยาวเหยียดเลย หมดไปเท่าไหร่ สามร้อยสิบสี่จุดสี่สิบแปด สามร้อยกว่าดอลลาร์ ก็ได้ของมากินเยอะอยู่ อันนี้โรลนาเขาสั่ง เขาเรียกอะไรอ้วนอันนี้น่ะ อ๋อ pickle หัวผักกาด หัวผักกาดดอง อืม เอานี่ก็หอมหัวใหญ่ ใบมันออกก็เลยเอาแช่น้ำไว้กินใบมัน โอ้ วันนี้ได้ผักบุ้งมาด้วยนี่ ได้ผักบุ้งได้ไป เอ่อ อะไรนี่น่ะ ขึ้นช่ายเหรอ บุ้งขึ้นช่าย ผักคะน้า ได้มะละกอมาไว้ตำส้มตำกินด้วยได้ ปลากระป๋อง เอ่อ เครื่องใบผัดกะเพรา แล้วก็มีผัดไทย อันนี้เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเรือกิน อืม อันนี้ เครื่องแกงผัดกับผัดใบกะเพราแหละ นี่ผัดไทยแบบกระป๋องแบบขวด แล้วก็มีแบบนี้ด้วย นี่ก็ผัดไทยนี่ ซื้อมาตุนไว้เยอะๆ อันนี้พริกอันนี้ไปเจอมาที่ตลาดเอเชียน เดี๋ยวจะเก็บไว้ไปเมืองไทยไปให้พี่สาวไว้ชิม หน่อไม้ อันนี้น้ำยา <laughs> สำเร็จรูปมาแล้ว หน่อไม้ต้ม เอามาหลายๆแบบเลยพระเจ้าค่ะ นี่หน่อไม้ต้มในกระป๋อง ถั่วงอกตับหมู แซลมอน pork belly ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมู อันนี้กระดูกหมูเอามาสองแพ็ค เอาจะเอามาทอด ปลาเค็ม ยับยั้งชั่งใจมาหลายครั้งแล้วไปทีไรก็มอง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 วันนี้ตัดสินใจเอาซะ สามีหยิบใส่รถเข็นให้ บอกอยากกินมานานแล้วเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมสิบสี่ดอลลาร์กระป๋องเดียวนี่ สิบสี่ดอลลาร์ สามีบอกหยิบใส่รถเข็นให้เลย อันนี้กระชายเอาไว้ทำขนมจีนกิน น้ำยาขนมจีน อันนี้ก็หน่อไม้แบบเอาไว้ทำซุปหน่อไม้กิน อันนี้หน่อไม้ดอง อันนี้น้ำยาเครื่องทำน้ำยามาสี่กระป๋อง นี่ที่เขาบอกว่าแพงนักแพงหนาแต่เราก็ต้องกินเพราะว่ามันชอบแบรนด์นี้น้ำปลานะตาอ่าปูสามตัวนี่แม็กกี้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนขวดละเจ็ดดอลลาร์เดี๋ยวนี้สิบสิบเอ็ดดอลลาร์แล้วนะ ขึ้นทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้เอาน้ำปลาปลาหมึกมากินด้วย น้ำปลาทิพย์ มาม่าอ่ารสเอ่อเขาเรียกอะไรนะพะโล้เป็ด เอามากล่องหนึ่งพะโล้เป็ด นะครับมาม่าวุ้นเส้นเห็ด อันนี้เอามาทำผัดไทย อันนี้ก็วุ้นเส้น อันนี้ขนมจีน ขนมจีน เห็ดนี่มาให้สาวละซื้อเห็ดนี้มาแพ็คหนึ่ง จะเอามาแกงกิน นี่ดิ price แพงชิบป่ง พริกสดมาด้วยจ้ะ หอมแดงมา เอาไว้มากินแบบแกล้มแบบผักกันแหละ นี่ใบผักชีฝรั่ง อันนี้ใบพริกม้า ที่เอาไว้ใส่ลาบใส่อะไร อันนี้ผักกวางตุ้ง อันนี้ใบใบกระเทียมใช่ไหมจะเอามาม้วนกินกับปลาร้าสับ ทั้งหมดนี้ เขาก็ช้อปปิ้งกันนะ แต่เขาหิ้วกันถุงแดงๆ คนละมือสองมือถุงแดงๆ ออกจากร้านค้า ไอเรานี่เข็นรถเข็นออกเลยเหมือนไปเหมาตลาดเขาเนี่ย <laughs> ผู้คนเขาช้อปปิ้งกันเขาเดินออกจากร้านเขาหิ้วคนละถุงสองถุงเท่านั้นเนี่ย ของเรานี่เล่นเข็นรถเข็นเอาเลย เยอะอยู่ ก็ดีใจอะมาคือแบบไม่ใช่อวดหรือโชว์อะไรหรอกแต่ดีใจเพราะว่าเรามาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเราก็คิดถึงอาหารไทย แล้วเราสามารถมีตลาดมีร้านให้เราซื้ออาหารไทยมากินอย่างนี้น่ะ มันก็เออ มีความสุข แต่มันแพง ขอบอกเลยว่ามันแพง